บาดมีสียหนามทุบเพียนห้อม ดาพัมพอมย่อนอมขึ้นเกศหาพยามหาเศรษฐีมุนีนาคลาดผู้องอาจบารมีลักดิธีมองคน ทิ้นแคว้นศรัทธาทันพอพญาว่าแล้ววอนพรแก้วทุกสิ่งงามหยนยิงปาธถนาะ พระก่อมี